Good Morning สวัสดีตอนเช้า ยินดีต้อนรับสู่ช่อง RaRin Channel วันนี้นะคะเป็นเคล็ดลับที่ ยี่สิบ อายุเกิน ยี่สิบห้า จงบริหารท่าลุกนั่งให้เป็นนิสัย ก่อนที่เราจะไปรู้ว่าท่าลุกนั่งที่คุณหมอเขาหมายถึงเนี่ย มันเป็นท่ายังไงนะคะ เบลอยากจะบอกก่อนว่า คือกล้ามเนื้อในตัวเรานะคะ ถ้าแบ่งแบบเร็วๆเป็นสามส่วน ส่วนลำตัวนะคะ เหมือนกับตรงกลางของร่างกายเราอะเนาะ ส่วนแขนและมือนะคะ แล้วมันก็จะมีส่วนขาและเท้านะคะ สามส่วนนะ ลำตัว แขนและมือ ขาและเท้า ส่วนที่ยิ่งเราอายุมากขึ้นเท่าไหร่ กล้ามเนื้อมันก็จะยิ่งถดถอยได้เร็วที่สุดเท่านั้นเนี่ย ส่วนนั้นเดาไม่ยากเลยค่ะ ก็คือส่วนขาและเท้านั่นเอง มันจึงเป็นที่มานะคะ ที่คุณหมอเนี่ย เขาถึงอยากจะแนะนำให้เราทำท่าลุกนั่ง ถ้าเราอายุเกิน ยี่สิบห้า ขึ้นไปค่ะ จากกราฟในหนังสือที่คุณหมอเขาได้มีทำข้อมูลเปรียบเทียบไว้ให้ดูนะคะ คือส่วนขาและเท้าอะค่ะ มันจะเป็นส่วนที่แบบกราฟดิ่งลงเร็วมากนะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้น หมายถึงมวลกล้ามเนื้อเนี่ย มันจะถดถอยไปเร็วนะคะ แต่ส่วนลำตัวหรือส่วนแขนและมือ มันก็มีกราฟที่ตกลงบ้างนะคะ ตามช่วงอายุ แต่ไม่มากค่ะ แบบเป็นเนินเล็กๆ นิดๆหน่อยๆ แต่ส่วนขาและเท้าเนี่ยมันจะเป็นกราฟที่ดิ่งลงพอสมควรค่ะ ซึ่งทุกคนก็คงจะเริ่มเข้าใจแล้วนะคะว่าทำไมคุณหมอต้องมาเน้นย้ำในเคล็ดลับที่ ยี่สิบ นะคะ และเบลเองนะ ตอนเบลอ่านเรื่องนี้ เบลก็ได้คิดต่อยอดไปว่า อ๋อ มิน่าล่ะ เรามักนะคะ เรามักจะได้ยินว่าผู้สูงอายุเนี่ยจะหกล้มบ่อย เบลคิดว่ามันอาจจะมีสาเหตุหลายอันแหละนะ แต่หนึ่งในนั้นก็คือการที่คนเราหกล้มอะค่ะ ตอนเราสูงอายุ ก็เพราะว่ากล้ามเนื้อนะคะ ที่มันพยุงร่างกายเราทั้งหมดบริเวณขาเนี่ย มันลีบตัวเร็ว มันหดตัวเร็ว และถ้าเราไม่ได้ทันระวัง เราไม่ได้ทันคิดให้ดีใช่ไหมคะ กล้ามเนื้อมันแบบฟีบ มันหด แล้วมันก็ทำให้เราทรงตัวยากขึ้น ขาเราก็เหมือนไม่มีแรงหรือมันอ่อนแรงนะคะ ซึ่งมันก็จะนำมาสู่การที่เราเนี่ยจะล้มได้ง่าย และทุกคนก็ลองคิดภาพดูว่าเวลาที่คนเราสูงอายุแล้วเราล้ม มันไม่ใช่เรื่องเล็กเหมือนคนเป็นเด็กหรือวัยรุ่นเลยนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยเวลาหกล้มทีนึงเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ฟกช้ำหรือเจ็บเล็กๆน้อยๆเหมือนตอนเป็นเด็กแล้วนะคะ มันนำพาไปสู่โรคภัยอันร้ายแรงได้หลายอย่างเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนื้อหาในบทนี้จริงๆแล้วเนี่ยมันดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆ ถ้าเราจะมาระมัดระวังเรื่องของกล้ามเนื้อขากัน เราบริหารมันไปเลยตั้งแต่วันนี้นะคะ วันละเล็กวันละน้อย วันละนิดวันละหน่อย เพื่อให้เราไม่หกล้มง่ายในตอนแก่นั่นเองค่ะ เพราะเรารู้แล้วว่าตรงขาเนี่ย ตรงขาตรงเท้าเนี่ยมันจะหดตัวเร็วเมื่อเราอายุมากขึ้น เอาล่ะ ทีนี้เข้าเรื่องได้แล้วว่า เออ ท่าลุกนั่งที่คุณหมอหมายถึงอ่ะ มันเป็นยังไง อ่ะ เดี๋ยวมาฟังพร้อมกันค่ะ ก็อย่างที่ได้บอกไปค่ะ กล้ามเนื้อของผู้หญิงส่วนที่มันลดลงเยอะก็คือตรงขาและเท้านะคะ คุณหมอเขาก็เลยอยากจะให้ทุกๆคนเลย ฝึกบริหารกล้ามเนื้อบริเวณนี้เป็นประจำทุกวันค่ะ แล้วก็พยายามจะหาช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยทำอยู่แล้วในทุกๆวัน มนุษย์ทุกคนทำอยู่แล้วในทุกๆวัน พอทำสิ่งนี้ปั๊บ ก็ให้ออกกำลังกายขาไปด้วย ซึ่งช่วงเวลาที่คุณหมอเขาใช้ในหนังสือเล่มนี้ ก็คือตอนแปรงฟันทั้งเช้าและเย็นนั่นเองค่ะ คุณหมอบอกว่าตอนแปรงฟัน แปรงฟันปุ๊บนะคะ อยากให้ทำท่านี้ทันทีเลย ทำทุกวันค่ะ ไม่ต้องทำเยอะแต่ให้ทำทุกวัน ก็คือให้เรานะคะ ยืนหลังตรงนะคะ ลองทำไปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าใครอยู่ที่บ้าน ยืนหลังตรง กางขาเท่ากับช่วงไหล่นะคะ ปลายเท้าทั้งสอง เบนออกจากกันทำมุมประมาณ สามสิบ องศา ก็คือเบนออกเล็กน้อยนะคะ ค่อยๆย่อตัวลงช้าๆ งอเข่าลงจนหัวเข่าทำมุมประมาณ เก้าสิบ องศาค่ะ อย่าให้เข่าล้ำปลายเท้าเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ย่อลงไปตามที่คุณหมอบอก แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆยืดตัวขึ้นตรงค่ะ กลับเข้าสู่ท่าเดิม ให้ทำซ้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เบลคิดว่าท่านี้ในภาษาของคนที่ชอบออกกำลังกาย เราจะเรียกท่านี้ว่าท่าสควอตค่ะ แต่ว่าในภาษาของคนทั่วไป เบลคิดว่ามันเรียกว่าท่าเก้าอี้ลมอะค่ะ เพราะมันเหมือนเวลาเรานั่งเก้าอี้เลยท่านี้นะคะ แต่เรามักจะยื่นมือไปข้างหน้าทั้งสองข้าง เพื่อช่วยให้เราเนี่ยสามารถทำท่านี้ได้แล้วก็ไม่ล้มนะคะ ก็จะทำให้เราเหมือนนั่งเก้าอี้จริงๆเลย แต่ว่ามันไม่มีเก้าอี้เนาะ มันก็จะต้องเกร็งโอ้โหทั้งตัวเลยนะคะ เหมือนนั่งเก้าอี้แล้วก็ลุกขึ้น เหมือนนั่งเก้าอี้แล้วก็ลุกขึ้น เพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เบลคิดว่าทุกคนสามารถเซิร์ชคำว่าท่าเก้าอี้ลมหรือท่าสควอตได้เลยค่ะ ในหนังสือคุณหมอไม่ได้บอกเอาไว้นะคะว่าเราควรจะทำวันละกี่ครั้ง แต่เน้นแค่ว่าให้ทำทุกวัน เบลไป search ดูในอินเทอร์เน็ต ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าตามหลักของการออกกำลังกาย เขาจะให้ทำทั้งหมด สาม เซต เซตละประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งค่ะ แต่เบลคิดว่าเราก็อย่าเพิ่งไปซีเรียสขนาดนั้นเนาะ เอาเท่าที่ไหวแล้วกันค่ะ อาจจะแปรงฟันตอนเช้าทำสัก สิบ ครั้ง ตอนเย็นช่วงแปรงฟันเราก็ทำอีก สิบ ครั้ง ขอแค่ทำให้ได้อย่างนี้นะคะ ทุกวันไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ก็เป็นการสร้างกล้ามเนื้อบริเวณขาแล้วก็เท้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่แน่นะ ผลพลอยได้จากการทำสิ่งนี้ นอกจากที่เราต้องการให้กล้ามเนื้อแข็งแรง ทุกคนอาจจะมีขาที่สวยเรียวขึ้นนะคะ แล้วก็มีก้นที่กระชับขึ้นด้วยค่ะ ยังไม่พอนะคะ อาจจะทำให้หน้าท้องเราเนี่ยยุบลงหรือแบนราบขึ้นด้วย เพราะว่าท่าสควอตหรือเก้าอี้ลมนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อ สาม จุดที่เบลกล่าวมาเนี่ย มันกระชับขึ้น เหมือนมันได้ออกกำลังกาย มันก็จะได้รับผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ถ้าทุกคนทำอย่างต่อเนื่องไม่หยุดแน่นอน ทุกคนต้องลองทำดู แล้วก็จะได้มาเห็นผลลัพธ์ที่มันดีในแง่ของความสวยงาม แล้วมันก็ดีในแง่ของสุขภาพไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ โดยคุณหมอนะคะได้เขียนโน้ตเอาไว้ด้วยว่า การทำท่าลุกนั่งเนี่ยช่วยให้ได้บริหารกล้ามเนื้อส่วนท้อง ส่วนหลัง ขาท่อนบน และบั้นท้ายให้แข็งแรง ทั้งยังสร้างความแข็งแรงให้กับกระดูกของร่างกายส่วนล่างด้วยค่ะ เริ่มทำอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้ เพื่อป้องกันความอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ และยังคงมีกล้ามเนื้อขาที่แข็งแรง เดินเหินก็จะคล่องแคล่วไปได้อีกนานแสนนานเลยค่ะ เพราะฉะนั้นบทนี้ก็สั้นๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลย เคล็ดลับที่ ยี่สิบ ของเรา อายุเกิน ยี่สิบห้า จงบริหารท่าลุกนั่งให้เป็นนิสัย เพื่อความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่วงขา และเราจะเดินเหินอย่างคล่องแคล่วกันไปอีกนานแสนนานนั่นเองค่ะ แล้วเช้าในวันพรุ่งนี้ กลับมาพบกันใหม่กับเคล็ดลับที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ กฎเหล็กของการเผาผลาญไขมันคือ การบริหารกล้ามเนื้อ การออกกำลังกายแบบแอโรบิก เออ เริ่มนึกถึงคุณป้าที่เต้นที่หน้าโลตัสหน้าบิ๊กซีแล้วนะคะ ภาพนี้คนไทยไม่ได้เห็นกันมานานแล้วเนาะ เพราะเรามีโควิดกันมาเกือบสองปีแล้ว จริงๆ เวลาเบลนั่งรถผ่านแล้ว เห็นคุณลุงคุณป้า ลูกเด็กเล็กแดงมาเต้นกันที่ลานแอโรบิกหน้าห้างเนี่ย เป็นภาพที่น่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็นภาพที่แบบคึกคักดีเบลชอบดูค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเต้นด้วยเท่าไหร่เลย อ่ะ แสดงว่ามันต้องมีสิ่งดีแล้วในการเต้นแอโรบิก มันต้องมีอะไรดีแล้วนะคะ ที่คุณหมอเนี่ยเขาก็ได้เขียนเอาไว้ในเคล็ดลับที่ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาฟังกันว่าทำไมคุณหมอถึงแนะนำแบบนี้นะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนมีความสุข และก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคน สวัสดีค่ะ